ครับสวัสดีนะครับอ่ะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องนี้นะครับนะ ช่องนี้ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับวันนี้ก็ อ่า มาเปิดหมายใหม่นะครับเห็นไหมครับนะ มันก็ เอามาลองใส่ดูนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นคลองนะครับก็เป็นเป็นคลองแล้วก็ น้ำมันไหลนะครับ แล้วมันก็จะเต็มด้วยด้วย เต็มไปด้วยหินนะครับอ่าเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับเป็นยังไง อ่าครับหมายนี้ก็ผมมาลองใส่ดูนะครับก็ทิ้งไว้ สองคืนนั่นแหละนะครับเพราะว่า ก็ไม่ใส่เยอะนะครับนะ เอามาใส่อันหนึ่งก่อนเพราะว่ามันเป็นมันมันมีแต่หินเลยนะครับมันขุดไม่ได้นะครับขุดร่องไม่ได้ นะครับ ลงมานี่ปลาก็จุบจับจุบจับเลยนะครับ นะ ก็อยู่ใต้สะพานนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีพวก อ่า พวกตกปลามาประจำเลยนะครับนะ ครับตกปลายิงปลานะครับถ้าเป็นน้ำขึ้นมันก็จะมายิงปลากันนะครับตอนนี้มันน้ำลดหน้าแล้งนะครับ ผมก็ใส่ไว้อันเดียวนะครับมาลองดูก่อนว่าเป็นไง อ่ะ ทิ้งไว้สองคืนแล้วนะครับ ลอบจะอยู่ไหม <laughs> นะครับก็เลย ลองใส่อันหนึ่งก่อนนะครับผมกลัวมันหายเหมือนกันนะครับนะครับนะครับ มันมีแต่หินเลยนะครับ อ่าเป็นหินที่เขาเอามาถมเนาะนะครับนะเป็นหินเป็นปูนนะครับ นะ นู่นหมายอยู่นู่นนะครับอันเดียว นะ น้ำใสนะครับน้ำมันเป็นคลองนะครับนะคลองธรรมชาตินะครับ นะ คลองธรรมชาติ อ่าเดี๋ยวพาไปดูกับผมเลยวันนี้ เป็นไง ทิ้งไว้สองคืนละ อ่าน้ำก็ลึกน่าดูเหมือนกันนะครับนะนี่ครับ มันมีแต่โขดหินเลยนะครับนะ ผมจะ ใส่เหมือนที่ใส่ตามบ่อไม่ได้นะครับมันจะขุดไม่ได้นะครับก็เลย ต้องหามุมหาเหลี่ยมนะครับเอามาแอบแอบไว้ตามซอกหินนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยเป็นไง อ้าว จบจบเสียงครับตีน้ำครับโอ้โห เอาได้การแล้วครับได้การแล้วครับ ปากลอบครับอือ ปากลอบล้นลงมาเลยครับ เข้าแน่นอนเข้าแน่นอน โอ้ ปากลอบล้นลงมาเลยครับ อืม อือเปิดหมายใหม่นะครับใส่หลังเดียวนะครับนะ ลองดูว่ามันจะมีปลาเข้าไหม นะครับ เห็นไหมครับนะ มันเป็นหินครับนะผมก็จะใส่จะขุดอะไรไม่ได้เลยนะครับพอลองขุดแล้วไม่ได้เลยนะครับ อ่า อ้าวได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว ได้การเลยครับได้การเลย หมายนี้ นะครับมันโอ้อือหือกี่ตัวนี่ ปลานะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามครับปลา โอ้ ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาเลย โอ้ หมายนี้ครับ นี่ครับอือ สามแต้มครับพี่น้อง ทิ้งไปสองคืนเอง โอ้ ได้การเลย อ๋ออ๋ออ๋อ อะ วัวเนี่ยมาลองใส่นะครับนะ โอ้อะ เดี๋ยวแปลปลาออกกันครับ โอ้ โอ้ครับพี่น้อง สามแต้มสามแต้มวันนี้ อ่า ไอ้นี่มาลองนะครับนะ ผม ผมมาลองใส่ดูผมก็กลัวลอบผมหายเหมือนกัน นะครับ โอ้ เพราะว่าจะมีพวกพานเบ็ดพานอะไรเข้ามาประจำเลยนะครับ อ่ะ โอ้ สวยงามนะครับนี่เออ อุ้ยอุ้ย อืม อุ้ย โอ้ตัวแรกครับตัวแรก แต้มแรกนะครับ อุ้ย แต้มสองครับโอ้ปลาคลองธรรมชาติเลยนะครับตัวนี้ ไม่ดำเลยครับปลาคลองทำไมไม่ดำ อ้าว ตัวนี้ ตัวใหญ่สุดน่าจะเป็นตัวเมีย ครับ โอ้ครับ ตัวเดียวตัวใหญ่เลยนี้ โอ้ หลังเดียวนะครับวันนี้หมายเดียวหลังเดียวตัวนี้นะครับเอามาลองใส่นะครับนี่คือผมกลัว กลัวลอบมันหาย <laughs> กลัวลอบมันหายแล้วก็ลองด้วยดูด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นหิน นะครับอ่ะมีแต่หินเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็น เอาลอบมาลงอีกนะครับนะ อ่ะวันนี้ก็เอากลับบ้านไปสามตัว สุดยอดครับมันๆครับวันนี้ อ่ะผ่านเลยหมายนี้ อ่าโอเคนะครับอ่ะก็ฝากติดตามช่องบ้านและสวนเจริญพรด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม อ่า โอ้